อืม
ไปถึงข้างไปก่อน
อ้าวทำไมด้านครึ่งหนึ่ง
จะได้ไม่เบื่อ เฮ้ยเอาอันเล็ก
มีแค่นี้ครับ ครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่ Cape Dara ครับ
นะ
เขาถามให้พนักงานช่วยเหลือไหม
อ๋อไม่ได้ไปวางไว้ที่ไหนก็ได้เดี๋ยวรอก็ได้
นี่ครับจำนวนคนก็ เยอะพอสมควร โอเคเดี๋ยวเราเช็คอินกันก่อน
แล้วก็ ตู้หกมันจะตายค่ะ 0902 09 ทำไมความรู้สึกนี้มันคุ้นๆ
อะไรอ่ะ
เหมือนอยู่ตรงประตูนะ
เออ อ้าวนี่ทำไมอ่ะ 02ป่ะ เดี๋ยวพึ่ง ถึงแล้วครับอันนี้เป็นห้องของเราครับที่เราได้ booking ไว้
ดารา
ชื่อห้องว่า
ดาราเดลัก
ดารา ดาราเดลักซ์ครับผม ก็ถามว่า ราคาเท่าไหร่
มัน7,500หรือไงเนี่ยแต่ว่าเราไปได้
อ่า
voucher
ครับ
ถูกมาตอนเล่นเกมกับเขาก็เลยเหลือ
นั่นแหละครับ
ครึ่งหนึ่ง
ราคาเต็มคือ7,500ครับแต่เรา พอดีเล่นเกมแล้วเราได้รางวัลมา โชคดีไปเดี๋ยวเรามาสำรวจห้องกันดีกว่า เป็นตรงเป็นเตียงครับ มึงอยากได้อันนี้ไว้ที่บ้าน อันนี้เป็นส่วนตรงระเบียงครับโอ้ วิวสันเอ้ยไม่ใช่ บรรยากาศดีครับ ส่วนนี้ก็เป็นส่วนของห้องน้ำครับ ว้าว ส่วนของห้องน้ำครับ ห้องน้ำใหญ่กว่าห้องนอนผมอีก <laughs> นี่เราสามารถเปิดได้ครับ แล้วก็อาบน้ำไปแล้วก็ ไม่ <laughs> น่าจะไม่ โอเค เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งจะพาลงไปเดินเล่นข้างล่างครับว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะพาเดินทัวร์กันนะครับ ในชั้นข้างล่างนะครับ ก็ตรงนี้เป็นสระว่ายน้ำครับ สวยครับ ตรงนู้นก็จะมีบาร์ครับ โอ้ สาวๆเพียบเลยครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกัน รอบๆว่ามีอะไรบ้าง ตรงนี้สวยครับ เดี๋ยวต้องมาถ่ายสักหน่อย ดีครับ เยี่ยมเลย นี่ก็จะมองเห็นมุมครับ ดีครับ เดี๋ยวเราพาลงไปข้างล่าง
ไม่มีแบบว่า ต้องมาสั่งร้าน
เดี๋ยวเราจะอยู่ตรงนี้ โอ้ ได้อันนี้เลยเหรอ ได้อันนี้เลยเหรอ ตัวนี้เป็นที่อยู่ในโปสเตอร์เลยนะครับ โอเค ตอนนี้คนก็เริ่มทยอยกันมาแล้ว นี่คือเราได้อันนี้ เมื่อไหร่จะเปิดไฟ
ไปเหรอจะต้องรอเย็นกว่านี้อีกมันถึงจะเปิด ต้องแบบเย็น
โอเค มาแล้วครับ เซตดินเนอร์ของเราเย็นนี้ นี่ เป็นไงครับ
ๆกินผัก
นี่ครับ
หน้าไหม้แล้ว
ผักครับผม
ไม่ได้เมา
ผลไม้นิดๆหน่อยๆ เค้กครับ มาการอง แล้วก็ รวมๆ นี่ครับ
หน้าแดงยัง
ครับหน้าแดงนะครับ
ไม่ได้มอยเอาไว้นะ
แดดไหม้ครับ
แดดไหม
อันนี้ก็จะเป็นไฮไลท์ของที่นี่นะ ใช่ไหม เป็นไฮไลท์ของนี่ แต่ถ้า แนะนำถ้าจะจองนะครับ ผมว่าจองสักประมาณ
6 โมงไปแล้ว
6 โมงไปแล้วถึงจะดี
คุณไปเดินเล่นก่อนแล้วก็ไปถ่าย่รูปก่อน
ใช ดูคนนี่ดูคน
คนเยอะมาก
ดูคนเห็นไหมดูคนนู่น ดูคน วิลสัน โอเค เดี๋ยวเรามาชิมมินี่กัน ในแก้วนี่ก็คือเป็นไวน์ขาวนะครับ ผมไม่ใช่สายกินไวน์ด้วยดิ ลองชิม กลิ่น มันเหมือน อะไรนะเหล้าขาว สาเก ประมาณนั้น
โอ้ยชิ
โอเค เดี๋ยวเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวผมพาไปเดินดูวิลสันที่ชายหาดกัน เราไปเดินดู วิลสัน <laughs> ก็ตอนนี้พระอาทิตย์ตกแล้วนะครับ น้ำทะเลก็เริ่มลงแล้ว บรรยากาศที่นี่ก็ร่มรื่นครับ คนเยอะพอสมควรครับผมก็นะครับ โรงแรมเป็นระดับ 5 ดาว Luxury ก็เป็นธรรมดาครับที่ คนจะเยอะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับผมได้ช่วงที่เป็น voucher ด้วย ถ้าเป็นปกติอ่ะ ผมคงไม่มา เพราะว่ามันแพงอะคืน 7,000 วิลสันตรงนั้นจะเป็น มีบ้านใครเนาะ นะ อันนี้ก็อ๋อเป็นร้านเหล้าครับ อ๋อ บาร์นาเล อย่างงี้เดี๋ยวไม่แน่ก็คืนอาจจะมา โอเค มันเจ๋งดีครับ เดี๋ยวยังไง เราค่อย กลางคืนค่อยใหม่รอบหนึ่งแล้วกันนะ วิวสันจริงๆ เดี๋ยวเรากลับไป ที่ นั่งนู่นดีกว่า นะครับ ก็ข้าวเย็นยังไม่รู้ครับว่าคืนนี้จะกินอะไร นะ จัดเต็มครับมานี่คือต้องจัดเต็มครับต้องคุ้มครับเอาให้คุ้ม ต้องให้คุ้มครับถ้ามาที่นี่ ตอนนี้ก็พระอาทิตย์ตกดินแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดู บรรยากาศ ยามพระอาทิตย์ตกดินหน้าไฟก็จะเปิดครับ ก็จะประมาณนี้นะครับส่วนข้างบนก็ สระน่าจะปิดประมาณ เห็นเขาว่าประมาณตีหนึ่งนะ 1 ทุ่ม
สามทุ่มหนึ่ง
อ๋อสระทุ่มหนึ่งก็จบแล้วครับข้างบนน่าจะเงียบ
บาร์ตรงนี้ทุ่มหนึ่ง ข้างบนเที่ยงคืน
อ๋อสระข้างบนคือเที่ยงคืนโอเค เดี๋ยวอาจจะเล่นน้ำ ส่องกบ
เล่นด้วย
เล่นด้วยอีก โอเคครับสักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราก็จะมูฟไปข้างบนกัน มันเล่นได้เหรอ เช้านี้
มันเช้านี่มันจะเยอะทำไมเนี่ย 1902
ครับ ครับ
นะครับ
เป็นข้าวต้มครับ มันกินอะไรข้าวต้มเหรอ
เอาไหมเอาไหมไม่ได้ไม่ได้กินด้วยกันไม่ได้หรอกเพราะว่ามันจะกิน
นี่เป็นพวกซุปพวกข้าวต้ม พวกโจ๊ก ตอนนี้เป็นไส้กรอก มีการเปลี่ยนครับเขาจะมีเปลี่ยนน้ำร้อนตลอด นี่พวกลายอาหารไทย อันนี้เป็นลายสลัดและผลไม้ ในส่วนของออมเล็ต อันนี้เป็นส่วนของขนมปังต่างๆครับ ลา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  ลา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 